สวัสดีครับผมหมอดูศาสตร์ธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับเราจะมาให้แนวทางขนมไทยวันที่สิบหกนะครับวันเสาร์ที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้านะครับจากการห่างหายไป สองงวดนะครับเพราะว่าผมป่วยนะครับช่วงนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ <coughs> ว่า เลขวันที่สิบหกกุมกันยายนนะครับมีเลขอะไรบ้างครับเหมือนเดิมนะครับนี่คือเลขไหลนะครับเลขไหลก็คือศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ งวดที่แล้วออกเก้า หนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ด แปดนะครับผมงวดนี้ ศูนย์ ห้า หกจะทำงานหรือไม่หรือจะเจ็ด จะทำงานต่อหรือเปล่านะครับ เรา ก็ไม่รู้ได้แต่กำลังวันเสาร์นะครับมีเลขเจ็ดมีห้า หก เจ็ดนะครับและก็เก้านะครับเลขกำลังวันนะครับ ต่อเลยครับเลขวันเสาร์นะครับกำลังวันคือเจ็ด ห้า หก เก้านะครับที่ผมบอกนะครับลอง เลขประกบคู่คือหนึ่ง สาม แปด สี่นะครับหนึ่ง สาม แปด สี่นะครับ เลขที่ผมดอกจันไว้นี่คือเลขกำลังสูตรนะครับคือเลขชนนะครับเลขที่มันชน ตามสูตรหกสูตรนะครับผม เราไม่สา เราไม่สามารถเปิดสูตรได้นะครับแต่เราชนมาครับงวดที่แล้วเด่น เจ็ดกับหนึ่งนะครับหนึ่งมานะครับงวดนี้เด่นสอง เจ็ดนะครับ ไม่รู้สองกับเจ็ด เจ็ดจะอยู่หรือเปล่าหรือสองจะมาหรือไม่มาเลยนะครับหรืออาจจะเป็นสี่นะครับเป็นเลขตัวแทนนะครับต่อไปครับเลขสามตัวนะครับเด่นสามตัวนะครับ เด่นสามตัวแถวแรกคือ หก สอง ห้า แปด หก สอง สาม ห้า สอง สาม ห้า สาม หก สาม หก เก้านะครับผมไอ้วงวงกลมสีแดงนี่คือเลขที่ เราเก่งไว้นะครับเลขตัวเก่งนะครับ อาจจะมาชุดตัวรองก็ได้นะครับทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับต่อเลยครับชุดที่สองนะครับ <coughs> ชุดที่สองคือสี่ แปด สี่ เก้านะครับสี่ หก แปด เจ็ด หก สองนะครับ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์นะครับเลขวงกลมก็คือเลข เน้นนะครับคือเลขเด่นนะครับเลขเน้นนะครับเลขที่อ่ามัน เข้ากับ สูตรเรานะครับที่เด่นๆนะครับเราก็พยายามจับคู่ให้นะครับ ส่วนดอกจันนี่คือเลขกันนะครับเราไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ อาจจะมาก็ได้นะครับ <coughs> ต่อชุดที่สามเลยนะครับ ชุดที่สามคือเจ็ด สาม เก้า เก้า หก ห้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก สาม สี่ หกนะครับวงกลมก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเลขเด่นนะครับ เลขเด่นนะครับ เลขเด่นนะครับเลขนี้นะครับเจ็ด สาม เก้า หก ห้า หนึ่งนะครับ แล้วก็เลขรองคือเก้า หก ห้ากับสาม สี่ สาม สี่ หกนะครับ <coughs> หากท่านชอบนะครับ ชุดไหนนะครับท่านก็ไปจัดได้นะครับอันนี้วงกลมเราคือเลขที่เราเน้นให้นะครับเนื่องจากว่า เออมันเป็นติดสูตรนะครับติดเลขเด่นสูตรนะครับ เด่นสูตรก็คือ หก ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ แล้วก็สองนะครับ ต่อเลยครับเลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวนะครับ เราให้เลข หนึ่ง ห้า ห้า สอง สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า สี่แล้วก็หก สี่นะครับ แล้วก็เลข แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แปดแล้วก็แปด หนึ่ง หก สองนะครับเหมือนเดิมนะครับวงกลมนี่คือเลขที่เราเน้นนะครับเน้นตามสูตรนะครับสูตรที่ทำมานะครับ ต่อเลยครับแถวที่ แถวที่ที่สามนะครับ <coughs> แถวที่สามคือสาม แปด ห้า หก แปด เก้า ห้า แปดแล้วก็เจ็ด ห้านะครับแล้วก็เจ็ด หกนะครับอันนี้คือเราดอกจันอย่างเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะติดสูตรหรือเปล่าหรือจะมาหรือเปล่านะครับที่ดอกจันนี่คือมีโอกาสกลับมาได้นะครับคือเลข ปีนี้นะครับมันมีแต่เลขเก่าๆกลับมานะครับระวังเลขเก่าๆจะกลับมานะครับ ห้าหกนี่เคยออกไปแล้วนะครับผมห้าศูนย์นี่ก็เคยออกไปแล้วเนาะเจ็ดห้านี่ ยังไม่ออกนะครับแต่เจ็ดหกนี่ก็ออกไปแล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับปีนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย กันเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลนะครับคือห้าห้า สามสาม เจ็ดเจ็ด แปด แปด เก้า เก้าแล้วก็หกหกนะครับ เลขกำลังวันนะครับเด่นๆก็คือห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดนะครับแต่อาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่กำลังวันของแต่ แล้วแต่งวดนะครับ หมอดูสัจธรรมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรมด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพราะว่า ผมจะได้มี ถือว่าเป็น เป็นการช่วยนะครับช่วยผลักดัน YouTube ช่องผมนะครับให้ ได้ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับขอแค่ หนึ่งพัน คนก็ดีใจแล้วครับตอนนี้ได้สี่ร้อยกว่าคนนะครับก็ท่าน อาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับ เลขครับผมจะคัดมาให้นะครับ แล้วแต่ท่านชอบนะครับ ชอบชุดไหนก็จัดไปเลยครับ ตรงเลขไหนก็จัดไปเลย ใครมีเลขเด่นเลขดังเลขอะไรก็จัดไปเลยนะครับ เพราะว่าเราให้ตามสูตรนะครับ สูตรเราก็เข้าบ่อยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครติดตามผลงานนะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเข้าทั้งบนทั้งล่าง บางทีก็ สามตัวนะครับ แต่สามตัวตรงนี้ ยังไม่ค่อยมีนะครับ <coughs> ก็ตามนี้เลยนะครับผมนะครับ เลขเด่นเลขดัง จากไหนเราไม่รู้นะครับ แต่เลขที่เราให้ก็คือเราอยากให้นะครับ เลข ตามกำลังวันตามสูตรนะครับ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ร่ำรวยๆครับ ถูกหวย ถูกเบอร์นะครับ การทำมาหากินนะครับ ดีที่สุดนะครับ แต่เสี่ยงได้นะครับ เสี่ยงน้อยๆเสี่ยงนิดๆเสี่ยงไม่ต้องเยอะนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ